เอ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ poomgamer TV นะฮะ วันนี้ผมจะมา เล่นโหมด Survival Minecraft นะ part แรกนะฮะ part นี้ แต่ว่าคือเพิ่งเปิด channel นะ แต่งั้นมาเริ่มกันเลย แป๊บหนึ่ง ขอปรับมุมมองก่อน โอเคงั้นเราก็มาเริ่มกันเลย เฮ้ย อ๋อ สงสัยน้องผมมาเล่นด้วย ลืมบอกไป <laughs> เข้าบ้าน เดี๋ยวขอเตรียมอาหารแป๊บหนึ่ง <laughs> ทุกท่านอันนี้ผมโกงนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง <laughs> อันนี้น้องผมทำให้นะ โอเค งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะ แป๊บนึง ดีแน่ อ่ะผมจะแนะนำอันนี้คือมันเป็นสปอนช้าง ไม่ต้องสงสัย <laughs> อันนี้เป็นฟาร์มไก่อะผมไปตั้งชื่อว่า Chicken Man เลย ใครที่ยังไม่รู้จักคำว่า Chicken Man Man ก็ไปเล่นเกม Totally Accurate Battle Simulator ได้ ติดตามชื่อไปกับโมด เขาเป็นคนคิดคนชื่อวอขี้ไก่ไก่นะ ดูดิวันนี้ได้อะไรบ้าง ก็คือถ้าเกิดไก่มันโตแล้วนะคะ มันจะโดนลาวานะคะ แล้วก็โดนเผาแล้วก็ จะส่งเข้ามาในนี้นะฮะ เพราะผมใส่ hopper อันนี้ ผมใช้ไว้ทำฟาร์มเหล็กเฉยๆ เผาไว้เรื่องเลย เฮ้ย สวัสดี อันนี้ <laughs> ผมมา game mode นะฮะ game mode แล้วก็บึ้มอย่างเดียว อันนั้นทำฟาร์มเหล็กเนี่ย อันนี้ผมขังไว้ นะ ทำอะไรดีนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีทำ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำก็เลย cast เกม เดินเล่นๆเลย อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวทุกท่านแป๊บหนึ่ง ขอกลับไปบ้านแป๊บหนึ่ง อ๋อลืมบอกไปนะฮะตรงนี้มันเป็น ฟาร์มข้าวแล้วก็อ้อยของผมนะฮะลืมบอกไป อันนี้คือหม้อซุปไก่ฮะ กินไม่ได้หรอก ไป ครับสติ๊กแป๊บนึง อ๋อโต๊ะค้าอยู่นี่ ไปขุดเหมืองกัน นะครับ มาเริ่มขุดกันเลย โอ้เจอแร่แล้ว ครับได้ใช่ไหม โอเคงั้นผมจะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ สำหรับ คลิปนี้ฮะ ต้องลาไปก่อนนะครับพอดีเครื่องมัน ถ่ายมัน เวลามันเยอะปุ๊บมันจะถ่ายไม่ค่อยติดนะ งั้นก็ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ